ครับสวัสดีครับผมร้าน Family Pool Day นะครับบ้านไหนนะครับมีสระน้ำ intex แบบนี้นะครับผมรู้ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าสระผ้าใบแบบเนี้ยถ้าโดนของแหลมคมแล้วมีรอยรั่วนะครับผมมีน้ำรั่วซึมออกมาเนี่ยครับจะมีวิธีปะหรือว่าแก้ไขยังไงนะครับผมอันเนี้ยเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมมีคำตอบนะครับผมก่อนอื่นนะครับเตรียมยูฮูนะครับชนิด all plastic นะครับเขาจะเขียนไว้เลยนะครับว่าใช้สำหรับติดพวกพลาสติกนะครับกันน้ำด้วยแล้วก็เป็นพลาสติกแบบไวนิลก็ได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดปะของ intex นะครับตัวผ้าใบเนี่ยก็จะเป็นชนิดเดียวกันเลยตัวเดียวกันเลยกับตัวผ้าใบของสระน้ำนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามีพิมพ์ลายสกรีนแบบตารางมาด้วยแบบนี้นะครับอันที่3นะครับที่เตรียมนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ก็คือกรรไกรนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ตัดตัวผ้าใบที่จะปะนะครับโอเคเดี๋ยววิธีการนะครับปะยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันเลยครับวันนี้เป็นตัวสระนะครับเกิดของแหลมคมไปโดนมีรูรั่วแบบนี้นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราตัดแผ่นปะนะครับให้มันเล็กลงมานะครับประมาณเท่านี้นะครับผม แล้วก็ตัดตรงมุมนะครับให้ลบเหลี่ยมให้มันเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็เอากาวยูฮูนะครับชนิดพลาสติกตัวเนี้ย ทาลงไปนะครับที่ตัวแผ่นปะนะครับ นี่ครับ ทารอบเลยนะครับตรงริมด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางด้วยนี่ทาให้รอบนะครับผมแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับทิ้งไว้นะครับประมาณ10วินาทีนะเดี๋ยวเรามาทากาวตัวนี้ต่อนะครับตัวเนี้ยเราจะยัดกาวนะครับเข้าไปตรงกลางรูเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับผม แล้วก็ทาโดยรอบนะครับให้เท่ากับแผ่นปะนะครับประมาณนี้นะครับ นี่เน้นตรงกลางรูนะครับนี่แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ที่เราทิ้งไว้เมื่อ10วิเมื่อกี้ก็ปะได้แล้วนะครับก็ปะ ลงไปเลยนะครับตรงที่ตรงกลางให้มัน center ตรงกลางรูที่รั่วนะครับนี่แค่นี้นะครับ นี่นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ปิดทิ้งไว้นะครับอาจจะเอามือจับทิ้งไว้แบบนี้หน่อยสักประมาณ1นาทีนะครับผมรอให้กาวมันแห้งสนิทก่อนนะครับนี่นะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆแค่นี้นะครับก็สามารถปะรูรั่วนะครับผมของสระว่ายน้ำได้แล้วนะครับ